ตัดข้าวตัดข้าว เกี่ยวข้าว พอกระเทิน เอาสิตัดบาด ให้น้องน้องชายลงมือก่อน สองเครื่อง นี่เครื่องหนึ่ง ลงแขกสองคน อากาศก็ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงพี่น้อง ลงน้ำกันในห้อง ลงน้ำกันให้เนี่ย บ่มาทันลอง สองเครื่อง แล้วบ่ใส่ฮอดหมวกก่อนนะเนี่ย ใช่แต่มันบ่หล่นปานใดพี่น้องเขาอันนี้ มีแต่ตัดอะไรส่วนมากพี่น้องบ่ค่อยได้ เลาะเกี่ยวแบบถ้าจ้างก็มีแต่จ้างตัดซุมื้อ นอกจากว่าเกี่ยวเองแล้วหรือว่าก็สิมีอยู่จ้างคนเกี่ยวก็ <coughs> แต่ว่าคันจ้าง คนตัดก็สิเร็วได้ถ้าผู้ตัดละเอียดนะพี่น้อง มัดก็บ่ยาก คือแบบนี้แหละนี่ให้เดียวให้นี่นะแป๊บเดียวเขาจะตัด บ่เฮิงปานใด นะ มันต้องมืออาชีพแล้วตัดมันจังสิละเอียด แต่ว่าท่านนี้ก็ได้อยู่ มัดก็บ่ยากปานใดดอกท่านนี้ บ่เอาก็ได้ค่อมได้สิเกี่ยวเอา เอา ผู้สั่งงานบ่เลยจังได๋ มือใหม่ดอกอันนี้ก็ กำลังหัดตัด เสื้อขาวๆน่ะสิเป็นน้องชายเฮา หมวกบ่มีใส่ ไปเลย พอดีเป็นเม็ดซ้ำนี่พอดีเป็นเม็ดงาม ฮะ ก็บอก สู้สู้
อ้ายยืนเป็นกำลังใจให้วะ
เออ อ้ายที่ยืนเป็นกำลังใจให้
ทุกข์ก็บ่ใส่ใส่
หักแล้ว นี่แหละผู้สิมัดยากเลย
ตัด
เสื้อเอาหมวกคลุมหัวนี่แหล้วพี่น้อง
อันนี้นะ
ต้องใช้มือใหม่
มือใหม่
บ่ทันได้เคยได้ตัด
อันนี้หมอนี่ตัดงามอยู่ เด้แทนก็ตัดงามอยู่
น้องชายน่ะสิอันนั้นอยู่แต่ว่า เด็กน้อยคือว่าแล้วยังอันนั้นแน่ แต่เฮาก็ยังบ่เคยดอก
ลอง
เฮาเคยตัดแต่หญ้า
อ้ายก็บ่
ยืนลบก่อนเฮาก็เนาะเบิ่งสังเกตการณ์ก่อน
หมอนี่นะแกงบ่แห้งมันเลยบ่อนเข้า หมอนั่นก็แกง
แกงบ่แห้งอันใดแกงซ่าแล้วมันก็เลย ยังบ่ทันเคย มันก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะพี่น้อง สิเอาบาดเดียว <coughs> ให้เป็นเลยก็บ่แล้ว ที่เขาขึ้นให้นะโลด อาศัยก็ลงน้ำนี่เด้อนี่ให้
เอาให้มันแล้ว
เอาโลด เออเอาโลดนี่ น้ำมันก็บ่ได้เอาลงมาบาด ให้นะครับ เอาโลด เบ้อแน่นอนอยู่ ท้องฟ้า พันเมื่อคืนเนี่ยว่าฝนตกว่าฝนสิตกหรือบ่จัก เออ
อันเป็นอะไรกับความรู้สึกการอันตัดข้าวนะ
เดี๋ยวมันก็นี่แหละมันสิยากยังภาษาตัดเขา
เอียงต้นข้าวบ่ขาดก็มี
เอามาดึงอ้วน
<laughs> ต้นข้าวบ่ขาดก็บ่มี
เออไว้ให้เจ้าเกี้ยวเนาะ
ยะล่ะ บ่แม่น
มาถึงนะ ดึงนะครับ
จะไปไอ้คนเกี้ยว
อ่า
<laughs> มันบ่ขาดซ้ำนะ
มันคือว่าไปซุปไปด้วย
เอามันคืออันซะนะนี่
มันบ่เข้าที่ นั่นเด้ มันก็ขาดว่านี่เด้ของเขาบางเนาะ
ตัวนี้ได้จ้ะ
อันนั้นล่ะจงมาแต่ทีละนี้
มันบ่ได้เกี่ยวกับข้าวบาง บ่าวใส่ตัดข้าวพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังอะน่ะ อย่าไปอันนั้นติเบาเบาเบา
คือยังมัน ใบเคลื่อนบ่
เสร็จ
โย โอ้
<laughs> เดี๋ยวตัดเข่าครั้งแรกจนใบเลื่อยหลุดออกจากกัน ใบเลื่อยมึงโมอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
จะตัดได้นะคือแห้งแท้
เป็นตัดมันหลุดใส่ขาแท้แบบนี้
เขาตัดเข่ามาสองสามให้บ่เป็นหยังมันมาตัดเขาเดียวนึงหลุดออกเบิด
มันเฮ็ดเส้นเฮาเนาะ
ครั้งแรกรุดเลยอ่ะ
อ่ะ
โอ้ยเก็บเอามาให้มันเบิดอะติ
อ่า วีไฟเฮ็ดได้คือเจ้าเลย
น็อตเสีย
เจ้าเก่งแฮงดิ
น็อตเสีย มันแม่นน็อตเฮียแล้วบ่จ๊ะ
นี่รถเฮีย
โอ้โห
เฮียก็มันสิเฮียในนี่แล้ว
มันก็หาบ่เห็นแล้วแหละหา
โอ
มันเฮียตอน้ใด
เนาะ
หาเบิ่งดูในป่าหญ้านี่ติแถม
ตะมะตะแมะเลย
เออนี่นี่นี่
อืมอันเด็กก็นอดตัวน่ะ
เขาให้ก็บ่ขาด
ปาด
โอ้ขอไปตัดหญ้าดิบ
สุดยอดเลยนะนี่นะ
มันไปทูหญ้านะหั่นเด้แต่มัน
สร้างตำนานเลยไอ้ชัย
เออสร้างตำนาน
ตัดเขาจนใบเลื่อยลูก
เขาตัด เขาตัดอันเขามาตั้งอันสามสองสามให้แล้วว่าเป็นหยังมาตัดน้อยเดียวนึงนี่
ใบ
ใบเลื่อยจนหลุด
เด้มันเป็นฟอนไปเยอะ
<laughs> โอ้เก่ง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 
เดี๋ยวมีกุญแจหันเนาะค่อยหันไปเก็บ แม่ออกมาแล้วบ่
ตำนานเลย
สร้างตำนานวะ
มาจากนาทีแล้วเธอ
สาม ปาดเก่งอะไร
แต่นี้มันได้ยังบ่ล่ะ
โอ้ย มันสิบ่พังเบิด
บ่ฟังดอกเบิ่งให้เพิ่นออกอยู่
เดี๋ยวอันน้องเฮ็ดแล้วล่ะบ่ฮัมเฮ็ดแล้วแหละ ฮะ เฮ็ดแล้วแหละ เฮ็ดแล้วแหละ
เลยนะ
เออ
แม่
อ้าวเอาอีกแล้ว เครื่องที่สองกันสิวะ
เกิดยังขึ้นเคย
เครื่องที่สองเกิดยังคืน อ้าว เครื่องที่สองได้อพี่น้อง
บ่แห้งจำนี้
เปิ้นแห้งซ้ำนี่บ่
บ่ขึ้นเลย
นะ มันก็ซ้ำนั่นลองไปตัดเบิ้งนะ โอ้ยมันก็เปลืองแต่น้ำมันแล้ว เออมันก็แห้งตัว สิเฮ็ดอะไรอีก อ้าวคือบ่ตัดพี่
ให้ก็ได้ที่
มันคือสะ บ่คือสะแท้ บ่ได้ดอก
เอากุญแจมาอยู่
เออเราจะมาติ
เมียมันยังอัน เมียมันย่างควบขี่รถลงมา
เราบ่ขี่เราย่าง